เบื้องลึกก่อนปิดฉากรัก เวียร์เคยขอเบลล่าแต่งงานหลายครั้ง แต่พังทุกที ถึงแม้จะเป็นหน้าหนาวที่คู่รักดาราหลายคู่ ต่างจูงมือพากันไปท่องเที่ยวทั้งในและนอกประเทศ ดูสวีทเป็นที่น่าติดตามอยู่ไม่น้อย แต่กับข่าวการเลิกราของคู่ขวัญของแฟนๆ อย่างเบลล่ากับเวียร์ ก็ทำเอาบรรยากาศของฤดูแห่งความโรแมนติกนั้นลดน้อยลงไปทันตา เรียกได้ว่าสร้างความเสียดายแก่เหล่ากองเชียร์ทั้งหลายอย่างสิ้นเชิง ถึงแม้ทั้งสองจะคบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปีก็ตาม ซึ่งสัญญาณการเลิกกันของทั้งคู่ นักข่าวเริ่มจับโป๊ะได้ว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เวียร์กลับมาจากถ่ายภาพยนตร์ฮอลลีวูด เรื่อง 13 หมูป่าที่ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งทั้งตอนขาไปและขากลับ เบลล่าก็ยังคงไปส่งไปรับอยู่ หลังจากนั้นทั้งคู่เริ่มมีการจับเข่าคุยกัน ถึงการคบกันปีที่ 9 ถึง 10 แล้ว มันมีบางอย่างที่รู้สึกว่าการไปต่อทำให้ไม่มีความสุขเท่าเดิม ถอยกันคนละก้าวดีกว่า จบความสัมพันธ์ด้วยความรักและความเข้าใจกันของทั้งสองคน เมื่อย้อนกลับไปครั้งเมื่อเวียร์ ศุกลวัฒน์เคยพูดถึงแฟนสาวเบลล่าราณีถึงเรื่องแต่งงาน โดยเจ้าตัวได้ถูกถามว่าได้ทำเซอร์ไพรส์วันเกิดเบลล่าด้วยการขอแต่งงานไหม โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่า ไม่มีใครไม่อยากหรอก เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ plan เพราะว่าเรายังให้โอกาสแต่ละคนได้ทำอะไรไปเรื่อยๆก่อน เราไม่อยากปิดโอกาสนั่นคือสิ่งที่เราต้องมีให้กันนะ คือพอเราไปคิดอยู่ฝ่ายเดียว มันจะเป็นเรื่องของความเห็นแก่ตัวหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอยากให้มันพร้อมและสบายกันทั้งคู่ อยากให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่แล้วจริงๆก่อน เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การที่จะมาเริ่มต้นครอบครัว มันมีอะไรที่เป็นภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็ควรนะครับ เดี๋ยวจะอายุ 40 ปีแล้วจะยุ่ง ก็จะพยายาม แต่เราก็ไม่ได้บีบบังคับกัน ต้องปีนี้ 2 ปีข้างหน้า ก็คือเอาที่รู้สึกว่าโอเคแล้วสบายแล้ว อยากที่จะมีครอบครัวจริงๆ พร้อมเมื่อไหร่ก็ได้เลย งานนี้ก็มีเหล่าชาวเน็ตที่จับกลุ่มวิจารณ์ข่าวการเลิกราของเบลและเวียร์ ว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายชายพยายามขอฝ่ายหญิงวิวาห์แล้ว แต่ดาราสาวติดงานและวุ่นวายกับหลายๆเรื่อง จึงไม่พร้อมแต่งด้วย ซึ่งการให้สัมภาษณ์ของพระเอกคนเข้ม ก็ไม่เคยพูดน้อยใจ แต่ให้เกียรติและให้โอกาสแฟนสาวเป็นอย่างมาก